เนี่ยครับขึ้นมือเปล่าเท้าเปล่าครับ
แล้วอย่างตัวต้นนี่มีเสี้ยนด้วยไหม
มีครับมีความคมครับ
ตัวต้นก็เสี้ยนเหรอคะโห
ท่านกรรมการครับนี่คือมือเปล่าเท้าเปล่าขึ้นไปที่ความสูงไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ เมตรนะครับ สิ่งที่พี่พลทำไม่เปิดโอกาสให้พลาดนะครับ ตรงนั้นคมมากนะครับทั้งหมดที่เห็นข้างหน้านี่คมหมดเลยครับ
โอ้ย
เราจะให้แกทดลอง
สวีให้ดำมันอยู่มุ้ง
เฉาะตาลงมาหนึ่งลูกครับริดลงมาหนึ่งลูก ตอนนี้กำลังทำ safety ตัวเองอยู่ครับ
safety ตัวเองเพราะผมต้องลงเลยต้องรูดลงเลยอ่ะ
เอาเชือกแขวนก้านกับตัวเองไว้นะครับ
ครับผ่าง่ามเข้าไป
ต้อง safety ไว้ครับ เอาลูกเดียวครับแล้วทิ้งลงมาพอแล้วครับแล้วก็ลงมาครับ
ลูกเดียวทิ้ง ผมก็จะลงครับ
ทีมงานขอจับเวลาหน่อยครับว่าลูกหนึ่งพี่ใช้เวลาเท่าไหร่
ผมถึงบอกว่าทำเป็นที่แข่งกับเวลาไม่ได้เพราะอันตรายเห็นพ่อตายมาแล้ว
ทีมงานบอกพี่ก็เลยว่าอย่าทำเร็วนะครับทำแบบที่ทำปกติ ทำแบบที่ทำปกติอยากรู้ว่าใช้เวลาเท่าไหร่ ดูเวลาลงสิครับ อย่างกับหน่วยนาวิกโยธินนะครับ
จริง
เฮ้ย
เวลา เก้าสิบ วินาทีครับ
เร็วมาก